พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเควินโทมัส อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ฤทธิ์อำนาจแห่งการทรงสถิต อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบสอง ถึง สี่สิบสอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อ สามสิบสี่ พระองค์จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่าใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด คุณเควินโทมัสเป็นพยานว่า
ผมเริ่มเป็นศิษยาภิบาลเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ผมกลัวที่ต้องทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ ในการกล่าวถ้อยคำอำลาในพิธีไว้อาลัย ผมไม่รู้ว่าจะต้องพูดหรือทำอย่างไร ในวันแรกที่ผมเป็นศิษยาภิบาล ฮิล ผู้นำคริสตจักรที่มีประสบการณ์มากกว่า เจ็ดสิบ ปี บอกกับผมว่า อาจารย์เป็นศิษยาภิบาลของเรา ขอให้บอกพวกเราว่าต้องทำอย่างไร และพวกเราจะทำตาม ความไว้วางใจของเขาทำให้ผมกล้าที่จะเป็นผู้นำ แต่หลังจากนั้นเพียงสองเดือน เอลมา ภรรยาของฮิวโทรศัพท์มาบอกกับผมว่า ฮิวได้จากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสีย ผมรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเอลมาหรือคริสตจักรได้เลย ขณะที่มีการเตรียมพิธีไว้อาลัยอีกสองวันข้างหน้า ผมพูดเพียงไม่กี่คำ และใช้เวลาเพื่ออธิษฐาน ผมใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งกับเอลมา จับมือเธอ และร่วมแบ่งปันความเศร้าโศกของเธอ เอลมาบอกกับผมว่า เธอผ่านเรื่องราวนี้ไปไม่ได้หากไม่มีผม ไม่ใช่คำพูดหรือการแสดงความเข้มแข็งที่สร้างความแตกต่าง เพราะสิ่งที่สร้างความแตกต่างในสถานการณ์นี้คือ การนั่งอยู่ด้วยกัน พระเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้โดยทางพระเยซู เพื่อสถิตอยู่กับเรา แต่เราอาจจะยุ่งอยู่กับการพยายาม ทำตัวให้เป็นประโยชน์ จนลืมที่จะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ขณะที่เราเตรียมการเฉลิมฉลองการประสูติของพระคริสต์ ขอให้เราอย่าลืมใช้เวลาพักสงบในพระองค์ และจดจ่อกับพระองค์ผู้ทรงนามว่า อิมมานูเอล ข้อคิดสำหรับวันนี้ การสำแดงพระเจ้าในชีวิต เป็นการเตือนใจผู้อื่นให้ระลึกถึงการทรงสถิตของพระคริสต์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่สูญเสียคู่สมรส ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงเวลาเร่งรีบและวุ่นวาย โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มอบถวายชีวิตแด่พระองค์ เพื่อให้สามารถรับรู้ถึงน้ำพระทัย และเข้าใจผู้คนรอบข้างได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ